สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการรู้หวันทันข่าวกับชาวคลัง ซึ่งเป็นรายการที่เราจะนำความรู้ดีๆ รวมทั้งกฎหมายระเบียบต่างๆ ที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานของท่านในรั้วของกรมบัญชีกลาง มาเล่าสู่ให้ท่านฟัง วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้พาหนะรับจ้างในการเดินทางไปราชการ ว่ามีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการเบิกจ่ายอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ พระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา ยี่สิบสอง บัญญัติไว้ว่า การเดินทางไปราชการโดยปกติให้ใช้ยานพาหนะประจำทาง และให้เบิกค่าพาหนะได้โดยประหยัด ในกรณีที่ไม่มียานพาหนะประจำทาง หรือมีแต่ต้องการความรวดเร็วเพื่อประโยชน์แก่ราชการให้ใช้พาหนะอื่นได้ แต่ผู้เดินทางไปราชการจะต้องชี้แจงเหตุผลและความจำเป็นไว้ในหลักฐานการขอเบิกค่าพาหนะนั้น การเบิกค่าพาหนะรับจ้างให้เบิกได้สำหรับกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเดินทางไปกลับระหว่างสถานที่อยู่ที่พัก หรือสถานที่ปฏิบัติราชการ กับสถานียานพาหนะประจำทาง เช่น สถานีขนส่งผู้โดยสาร สถานีรถไฟ สนามบิน หรือสถานที่จัดยานพาหนะที่ต้องใช้ในการเดินทางไปยังสถานที่ปฏิบัติราชการ ภายในเขตจังหวัดเดียวกันสามารถเบิกได้เท่าที่จ่ายจริง ไม่จำกัดวงเงิน ถ้าข้ามเขตจังหวัด เขตติดต่อหรือผ่านกรุงเทพเที่ยวละไม่เกิน หกร้อย บาท เขตติดต่อจังหวัดอื่น เที่ยวละไม่เกิน ห้าร้อย บาท สอง การเดินทางไปกลับระหว่างที่อยู่ที่พักกับสถานที่ปฏิบัติราชการ ภายในเขตจังหวัดเดียวกันเบิกได้วันละไม่เกิน สอง เที่ยว ภายในเขตกรุงเทพเบิกได้เท่าที่จ่ายจริงไม่จำกัดวงเงิน ยกเว้นการเดินทางไปสอบคัดเลือกหรือรับการคัดเลือก ผู้เดินทางไปราชการจะเบิกค่าพาหนะรับจ้างตามข้อนี้ไม่ได้ หลักฐานที่ใช้ประกอบการเบิกค่าพาหนะรับจ้าง ให้ใช้ใบเสร็จรับเงิน กรณีใบเสร็จรับเงินมีองค์ประกอบไม่ครบถ้วนหรือไม่อาจเรียกใบเสร็จรับเงินได้ ให้ใช้ใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินเป็นหลักฐานในการเบิกจ่าย วันนี้เราได้ทราบกันแล้วนะคะว่าหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการเบิกจ่ายค่าพาหนะรับจ้างในการเดินทางไปราชการนั้นมีอะไรบ้าง ใน อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องอะไร ท่านสามารถกด subscribe และกดติดตามเพื่อทราบความเคลื่อนไหวและความรู้ต่างๆมากมาย ได้ที่ช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี โอ ดอท ที เอช สแลช ซี โอ เอ็ม อี เก้า Facebook สำนักงานคลังเขต เก้า สงขลา YouTube และ TikTok สำนักงานคลังเขต เก้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ